สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะ มาจ้ามาทำส้มตำกินวันนี้ มีพริกใส่พริกไปเจ็ดเม็ด ใส่น้ำปู ทำส้มตำน้ำปูปลาร้า ครึ่งช้อน น้ำปูมันจะหอมอร่อย ชูรสใส่ไป แป้งนัวสองช้อนเล็ก ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่นัวแซ่บหลาย น้ำตาล น้ำตาลออร์แกนิก น้ำตาลออร์แกนิกสองช้อน ชอบหวาน ใส่ไปสองช้อน จ้า อร่อยนะ พอดีพอดีเลยแหละ เค ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า แซ่บแซ่บ ใส่ปลาร้าไปสองช้อนโต๊ะ แซ่บแซ่บหอมหอม ใส่แล้วก็ใส่น้ำส้มตำไปช้อนหนึ่ง น้ำส้มตำนี่ลองซื้อมายี่ห้อนี้ก็อร่อยนะ จะรสเปรี้ยวหวานปรุงเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ใส่น้ำปลา น้ำปลาไปหนึ่งช้อน น้ำปลา น้ำปลายี่ห้อนี้อร่อยนัวดี เนี่ย ใส่น้ำปลาหนึ่งช้อน จ้า แค่นี้แหละใส่พอดี ตำมาปรุงรสพอดีเลย พอดีชอบใครชอบมันแต่สำหรับดิฉันก็ชอบแบบนี้แหละ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเนี่ย เปรี้ยวหวาน ไม่ได้เปรี้ยวมาก เปรี้ยวหวานเนี่ย มะนาวสดอยู่ตรงนั้น มะนาว สด ใส่มะนาวสด มะนาวเขียว ทีนี้ก็ใส่มะละกอ หั่นไว้เรียบร้อย มีถั่ว มีมะเขือ มะเขือเทศ มะละกอ มะนาว ซอยไว้เรียบร้อยแล้ว รวมกัน เทลงไปแล้วก็ตำ พอดีแซ่บละอร่อยละ ตักได้แล้ว น่ากินบ่จ้า ดูอร่อยเนาะ น้ำลายไหลแล้วจ้า ตักใส่จานไปนั่งกินกันจ้า
จ้า แซ่บบ่พี่น้อง
โรยเม็ดกระถินใส่นิดหน่อย กระถินแกะวันนี้เพิ่งเสร็จ ไปซื้อมานานนานไม่เคยไม่ได้กินเม็ดกระถิน พอดีไปตลาดเมื่อเช้า เห็นกระถินแก่สองเอซื้อมาสองกรัมมาแกะ เป็นชั่วโมงกว่าจะแกะเสร็จ ได้แค่นี้สองมัด เนี่ยเม็ดกระถินนะ มาทำเมนูกุ้งต่อ กุ้งสด กุ้งสดเอาน้ำซีฟู้ดราด กุ้งสดแล้วก็หัวไชเท้า น้ำซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ด ทำไว้เมื่อสองวันที่แล้วใส่ตู้เย็นไว้ เนี่ยใส่ใส่กล่องไว้แล้วก็อยากกินตอนไหนก็เอามากินก็ไม่ต้องทำบ่อยๆ มันก็อยู่นาน น้ำจิ้มจะมีรากผักชีกระเทียมพริกสด น้ำตาลเกลือ ไอซอสวาซาบิ ชูรสเนาะน้ำตาลมะนาวเนาะมะนาวน้ำตาลเกลือชูรสแล้วก็วาซาบิไอกระเทียมรากผักชีพริกสดเนี่ยปั่นใส่กันหมดแล้วก็เนี่ยปรุงรสตามใจชอบพริกสดเผ็ดเผ็ดเอามาราดใส่ไอ้กุ้งปลาแซลมอนอะไรก็ได้หมดเสร็จแล้วจ้าเมนูกุ้งอร่อยไหมจ้าดูดูน่ากินไหมจ้าพริกพริกเยอะๆเผ็ดเผ็ดมาจ้าไปกินกันจ้ามาทำเมนูซุปผักต่อ เอามาทำซุปผักสไตล์แบบบ้านๆ จะมีขิง หอมแดง กระเทียม พริกสด เอาไปเผาไฟไปหมก ไปย่างก่อน แล้วก็มาตำ
แป้งนัว ช้อนครึ่ง
ตำเสร็จแล้วก็จะมาเทใส่ผักที่นึ่งไว้ มีเห็ดเข็มทอง ยอดบวบ ยอดมะนอย ดอกมันแล้วก็เนี่ยยอด เอามานึ่ง นึ่งปนกัน เห็ดเข็มทองผักรวม แล้วก็ เอาพริกเอาไอ้ พริกที่เนี่ยตำเสร็จมีพริกขิงหอมแดง กระเทียมนี่ใส่กัน แล้วก็มีเกลือกระชูรส น้ำปลาร้าใส่น้ำปลาร้าไปนิดหน่อย น้ำปลานิดหน่อย ชิมดู อร่อยไหม อร่อยแล้วจ้า ตักใส่จานไปกินพอแล้ววันนี้สามเมนู จัดเต็มเลยวันนี้ทั้งวันไม่ได้กินข้าว มาจะมากินด้วยกัน ซุปผักอันนี้